อย
สวัสดีครับ
โลกเชื่อมโลกนะ
ชื่อเดชญฤทธิ์ ส.เดชดำรงค์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซ้อมอยู่ที่ภูเก็ตครับแล้วก็ขึ้นมาเก็บตัวที่นี่หนึ่งอาทิตย์
อ๋อ ที่สิงห์มาวินกี่วัน
สิงห์มาวินครับ หนึ่งอาทิตย์ครับ
หนึ่งอาทิตย์แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างยังอยู่ที่ใต้อ่ะ
ครับ อยู่ที่ใต้ก็พี่ๆในค่ายครับ
พวีพี่เวยในค่ายเจอกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ครับ ตอนนี้สิบห้าปีครับ
สูงเท่าไหร่
สูงร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
น้ำหนักปล่อยๆสิบเจ็ดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เดินได้ถอยได้ครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอออโต้เนาะ
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกับออโต้แน่นอน
ยังไม่เคย
ครั้งแรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยออโต้ยัง
ยังครับ
ยังไม่ได้ดูด้วยแล้วเดี๋ยวตอนเย็นต่อยกับเขาวางเกมวางแผนไงดี
ครับ รอดูบนเวที
อ่ะก็เหมือนต่อยตามสไตล์ไปลำบีและแก้ไขวุ้นวยดีเนาะ
ครับ
ล่าสุดต่อยไหนมา
ตอนที่ภูเก็ตครับ
วันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ช่างต่อยครับ
เวทเท่าไหร่
สี่สาม
สี่สามวันนี้ต่อยที่สี่สี่
ที่ วันนี้ต่อยสี่สี่
อ่าที่นู่นชนะหรือแพ้
ชนะน็อกครับ
ชนะลงมาด้วยวันนี้มากรุงเทพเลยเคยมาต่อยกรุงเทพยัง
ครับ ครับ เคยแล้ว
อ๋อไม่ตื่นเต้นแล้วเนาะ
ครับ
วันนี้สี่สี่เมื่อกี้ชั่งแล้วเป็นไงบ้างเกินหรือขาด
เกินหนึ่งขีดครับ
หนึ่งขีดอุ้ยสบาย
ครับ
ร่างกายไฟนี่กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
พร้อมครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
สามกิโลกว่า
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ยี่สิบไฟครับ
คนจังหวัด
จังหวัดตรังครับ
เด็กตังเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะกับตังนะ
ครับ
วันนี้เปิดหัวคู่แรกช่องทูเลย
ครับ
อ่ะขอให้โชคดีขอบคุณครับ